ปัจจัย ขอน้อมถวาย ขอให้ท่านจงรับ รับแล้ว ได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลาน ประสบความสำเร็จ สมหวัง ดังจิตอธิษฐาน ทุกประการด้วยเทอญ สาธุองค์เจ้าปู่ศรีสุทโธเจ้าย่าศรี
ผมจะตัดไปผม
เมตตาบารมีประทานพร
เจ้าอย่างนั้นย่างได้
มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองโชคดีร่ำรวย
ย่างได้ย่างนี่ลูกหลานก็สิเอาน้ำแดงมาถวาย
ประสบความสำเร็จสมหวังดังจิต
มาแต่อันช่วงใส่เศร้าอัน
ขอให้ลูกหลานร่วมบุญกับองค์ปู่ย่าเพื่อเป็นสิริมงคลครอบครัวตัวเรานะครับ ท่านก็เนี่ยปัจจัยใส่บายศรีใส่ถาดหมากพลูบุหรี่เข้าวางถวาย
อากาศ
หรือ
ในคำชะโนดเงียบ เงียบอยู่นะ
เสร็จแล้วกราบไหว้ขอพรจุดที่สองได้เลยนะครับ ต้นมะเดื่อยักษ์ของพระระฆังปู่ย่านะครับ ก็จะไปจุดที่สองเสร็จแล้วท่านไม่ต้องย้อนกลับมานะครับ จะมีสะพานเดินอ้อมไปยังจุดที่สาม ก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในลำดับ
ทีนี้จะเริ่มเดินแล้วนะครับ
ถ่ายรูปถ่ายภาพรอนะครับ สักครู่ ถ่ายรูปถ่ายภาพรอแล้วมีที่ว่างท่านก็หาจุดหาที่ว่าง
เดินกันแล้วนะครับผม
อันนี้ละพ่อมันสิเลื่อนลงพุ่น เอาหนึ่งจับไว้อยู่
แม่ผมกำลังรดน้ำ ผมจะไปถ่ายแม่น้ำที่มีคนบอกว่าลึกที่สุดแบบไม่มีที่สิ้นสุด
เอาเหรียญไปตั้ง เอาเหรียญฝากไป
จะมีที่ฝึกสมาธิคือการตั้งเหรียญ มีคนตั้งเหรียญเยอะเลย
นี่ก็มี ไประลึกแล้วก็ไปติดตั้งเหรียญ
อะไร
อ้าว ก็ถ่ายคลิปไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ถ่ายเนี่ย เอายายทำ
มันนึกว่าอา มันนึกว่าอาบ่มายายตามมาเนี่ย
บรรยากาศร่มเย็น
ยืนอยู่เนาะ ก็ยืนอยู่
นี่คือต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เดินก่อนเลย ต้นชะโนด เดี๋ยวค่อยต่อคลิปใหม่เลยเนาะ